ปะป๊าคะถ้าเกิดว่าดินเป็นกรด pH 4.5 จะส่งผลยังไงบ้างคะ
ก็ค่า pH วัดได้ประมาณ 4.5 ก็แสดงว่าดินเนี่ยดินเป็นกรดดินเป็นกรดเนี่ยมันก็คือดินที่มี ไฮโดรเจนบวกเยอะเยอะมากพอเป็นกรดเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปปุ๋ยเคมีมันจะไม่ชำมันก็จะหายแล้วก็ถูกฆ่าล้างไปแล้วก็ซึมลึกลงไปในน้ำใต้ดินไอปริมาณอาหารคือปุ๋ยทั้งหมดที่ใส่ไปที่สูญเสียไปซึ่งก็จะไม่ได้รับเลยก็จะบอกว่าทุกครั้งถ้าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือเรารู้ว่าสัก 2-3 เดือนอย่างเงี้ยแล้วเราใส่ปุ๋ยมาปุ๋ยเคมีมาตลอดก็ต้องตรวจวัด pH ของดินให้ได้ 6.5 ถ้าอยู่ว่าเมื่อกี้บอกน้องอามบอก 4.5 นี่แสดงเป็นกรดมากเพราะฉะนั้นเราต้องปรับโครงสร้างดินโครงสร้างดินเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่ตัวที่สำคัญก็คือตัวที่เป็นค่า pH เรามีการวิจัยแล้วว่าค่า pH 6.5 เป็นค่าที่ดินเนี่ยจะปลดปล่อยธาตุอาหารของพืชธาตุอาหารของพืชมันทั้งหมดก็13ตัวได้จากอากาศ3ตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นหลายๆตัวมันจะไม่สามารถปลดปล่อยเพราะฉะนั้นเราต้องปรับ
อังสรุปให้อีกรอบนึงนะคะ ดินเป็นกรดที่วัดค่า pH ได้ 4.5 นั่นหมายถึงว่าในอนุภาคดินเนี่ยมีไฮโดรเจนบวกอยู่เยอะ ซึ่งไฮโดรเจนบวกอันเนี้ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าบวกกับบวกมันจะผลักกัน ปุ๋ยที่เราใช้อ่ะส่วนมากมีอนุภาคเป็นประจุบวกอยู่แล้ว ดังนั้นพอใส่ไปปุ๊บมันก็จะผลักกันเกิดได้ 2 กรณีนะคะ 1 ก็คือไหลบ่า 2 ก็คือซึมลึก ซึ่งทำให้ต้นไม้ต้นพืชของเราเนี่ยไม่ได้รับธาตุอาหาร ก็คือการให้ปุ๋ยไปก็เปล่าประโยชน์ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยแนะนำว่าเราควรจะวัด pH ดินเป็นระยะทุกๆครอบที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะ อาจจะสักทุก 2-3 เดือนก็ได้ pH ที่เหมาะสมจากงานวิจัยนะคะ ก็คือ pH 6.5 และสามารถปรับแก้ดินกรดได้ยังไง สามารถใช้แอซอยได้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับดินกรดที่เห็นผลไวค่ะ
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE @LuxenGreen